รถทด้ผมฝากซ่อมเสร็จหรือยังพี่ยังไม่เสร็จเลยเพ่นานจังวะตัวเองลงก่อนไปเจอช่างกปนจอกอยู่นี่ทำไมมันช้าจังเลยวะโอ้โอพี่รถพี่เนะี่ยผมประกอบเสร็จตั้งแต่สามวันที่แล้วแล้ว เหลือน,นอนอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันเข้าไม่ถึงเน่ประแจมันเข้าไม่ถึงช่างกระจอกว่ะพี่แค่นี้ทำไม่ได้หรออ้าวทำไมแฟนพี่พวกนี้อ่ะพวกนี้มันดูถูกกันนะมึงกระจอกจริงเปล่าวะถ้าพี่รีบนะพี่ลองมาซ่อมเองเลยไหมพี่จะรู้มันยากแค่ไหนมึงคิดว่ากูทำไม่เป็นเหรออ้าวลองมาดิ มันไม่ใช่ตรงนั้นพี่นี่นี่น,นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่เห็นไหมลึกๆนะพี่เห็นไหมเข้าไปลึกๆไหนโอ้โออนหนี่ยืนไผ่แค่เอาแค่นางอยู่เนี่ยนั่นแหละไผ่นี้ไอหยางอ่ะอ๋อโฆษณาใช่ไหมอ่ะจัดไป ปะแจทดไลโน่ปแจดีมีคุณภาพไม่ว่าลืมลึกแค่ไหนก็เข้าไปได้ช่วยให้งานช่างง่ายขึ้นมากเรียบร้อยเข้าหนังต่อนะมันตรงไหนนะข้างล่างนะครับ นั่นแหละรครับเห็นไหมพี่เห็นไหมที่รักไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างนีน่เลยทีรัอที่รักเป็นบ้าอะไรยิ้มอยู่คนเดียวอ,ะอ,อ่ะมาพี่ผมรู้ให้ผมบอกแล้วมันเข้าไม่ถึงผมดูข้างล่างดีกว่า ไม่ได้กลิ่นน้ำมันเครื่องติดผู้ชายของมานานแล้วว่ะพี่พี่พี่ครับพี่เป็นบ้าเนยนยมายืนมองหน้าผมแล้วก็ยิ้มนะฮะไม่มีอะไรที่ทำก็ทำไปสิโอเคพี่รอแปมแล้วกันที่รัก อีกนานไหมเนี่ยเออคงอีกสักพักอละจ้ะเอาอางนี้ไหมมันอากาศมันก็ร้อนเนาะตัวเองกลับก่อนไหมอะอะไรเนี่ยร้อนก็ร้อนงั้นเขาเรียกรถกลับก่อนนะโอเคจ้ะเสร็จแล้วพี่ เรียบร้อยเสยร็จแล้วครับครับโอ้เออผมขอบคุณนะเฮ้ยพี่อะไรเนี่ยอย่าบอกแล้วว่าที่เป็นเอ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันอนะแต่ผมเห็นคุณตอนซ่อมรถให้ผมหัวใจผมมันก็รู้สึกสู้ซ่าบอกไม่ถูกอะว่าแต่มีแฟนหรือยังครับผมผมมีแฟนแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงมารับแล้วเนี่ยผมจะไปกินข้าวกับแฟนผมทีลกครับเสร็จแล้วยังครับ <Only you. S 1> นั่งงี้ครับแฟนหนู <Can. S 1> ไปก่อนนะครัคุณแม่สวัสดีคะ่ะบ๊ายบายคุณแม่หนู